สวัสดีครับ ผมก้าวไบเทอร์โบนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้ก้าวมีคันนี้มานำเสนอนะครับ เป็น Ford Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เทอร์โบตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 164,000 บาทนะครับ สีขาว สีเหลือง สีส้มนะครับ บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับสำหรับสีพิเศษนะครับ ก็สำหรับคันนี้เดี๋ยวมีการตกแต่งอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวก้าวจะพาไปชมรอบคัน แล้วก่อนรับชมคลิปรอบคันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และก่อนจะชมรอบคันก้าวเน้นย้ำเสมอนะครับ การซื้อขายออนไลน์นะครับ เงินทุกบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินจองมัดจำชุดแต่งและเงินดาวน์ก้าวให้โอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยและมั่นใจให้กับลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะครับที่ก้าวได้ทำการตกแต่งนะครับ ก็ตัวสกู๊ปตรงสูงนะครับ ตัวนี้ทำสี two-tone นะครับ เป็นสีเทานะครับตัดกับสีดำด้านสวยงามแบบนี้เลยสำหรับคันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าไม่อยากได้ตัวรูปสัตว์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่อยากได้ก็จะมีแรดม้ากระทิง 3 ตัวนะครับ เลือกได้เลย ก้าวติดอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมให้นะครับ ตัวนี้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ ถัดลงมาด้านล่างเลยนะครับกระจังหน้ายอดฮิตของ Ford Ranger นะครับ มีฟอนต์ FORD ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้แล้วก็ช่องลมช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับ เวลาเราวิ่งทางไกลๆ มีไฟหรี่ LED หรือไฟสิวให้ด้วยนะครับ สีขาวสีส้มแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งของสำนักวายนะครับ เป็นสเกิร์ตประกบเข้าไปนะครับ เราไม่ได้ถอดกันชนหน้าเดิมออกนะครับ เรา ใส่สเกิร์ตครอบทับเข้าไปนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็ดุดันนะครับ ก็ชายล่างสวยแบบนี้เลยนะครับ ชายตัวนี้นะครับ เดิมทีจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสีดำก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็เป็น LED reflector นะครับ เป็นแสงสีขาวสวยงามนะครับ แล้วก็มีไฟหรี่ LED รูปตัว C นะครับ ที่เป็นไฟ C clamp เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆเลยเวลาวิ่งบนท้องถนน มองยังไงก็สะดุดตานะครับสำหรับคันนี้ ครอบไฟหน้าเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ ถัดมาด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กนะครับ เดิมทีเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ คันนี้ก้าวได้อัปเกรดเป็นล้อแม็กออฟโรดขนาด 20 นิ้วนะครับ ลายสวยงามแบบนี้เลย จับคู่กับยางโอตานี้นะครับ เป็นยาง all terrain ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับ <laughs> และคันนี้นะครับก้าวได้ทำการยกสูงนะครับข้างหน้าและหลังนะครับ 2 นิ้วนะครับ เปลี่ยนปีกนกปรับองศาของโยงให้นะครับ ปีกนกตัวนี้นะครับ มีสีแดงกับสีเทาสามารถเลือกได้นะครับ และคันนี้ก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงของ Profender ให้ด้วยนะครับ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ คิ้วล้อตัวนี้ปกติจะเป็นสีดำนะครับ ทีนี้เราทำเป็นสีเดียวกับตัวรถสวยงามแบบนี้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนแจ้งได้นะครับก้าวจัดให้นะครับ ถัดมาที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ มาเริ่มจากด้านบนก่อนเลยราวหลังคานะครับ ในรุ่น Wildtrak เราติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัมนะครับ ขณะที่รถจอดหยุดนิ่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้ารถทำความเร็วนะครับ จะรับน้ำหนักได้ที่ 80 กิโลกรัมนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ เป็นของแท้จากศูนย์นะครับ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดี ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ40 60 80นะครับเบ้ารองมือเปิดฝาครอบถังน้ำมันติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วนะครับ เรายังป้องกันสีตัวรถเป็นรอยได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ refresh นะครับอยากได้เพิ่มเติมกาบข้างนะครับประตูตรงนี้เราติดตั้งให้นะครับสวยงามแบบนี้เลยมีประโยชน์อีกนะครับเวลาเราวิ่งบนถนนนะครับวิ่งไหลถนนนะครับอาจจะมีกิ่งไม้หรือมีหญ้านะครับ มาข่วนให้สีตัวรถเป็นรอยได้ตัวนี้ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ และไฮไลท์อย่างหนึ่งคือบันไดข้างตัวนี้นะครับก้าวเปลี่ยนใหม่เป็นของแบรนด์ Hamer นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับบันไดข้างเหล็กและตัวชายบันไดนะครับตรงนี้เป็นเรายิงทรายนะครับเรากันลื่นนะครับ ต่อให้ฝนตกนะครับตัวนี้เราก้าวขึ้นลงก็ให้เราไม่ลื่นนะครับ ถัดมาที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ สติกเกอร์นะครับเราก็มีให้เลือกหลายลายนะครับออกแบบ มาได้นะครับถ้าอยากมีแบบในใจหรือติดชื่อเป็นชื่อลูกค้านะครับชื่อบริษัทได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของ roll bar ตัวนี้นะครับเดิมทีในรุ่น Wildtrak นะครับเราจะมี sport bar นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแต่ทีนี้ลูกค้าอยากได้เป็น roll bar เหล็กของแบรนด์ Hamer นะครับก้าวทำการถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่ roll bar ตัวนี้เข้าไปให้นะครับ ไฟท้ายนะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับคันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับเดิมทีในตัว6 speed นะครับจะเป็นตัวกึ่ง LED นะครับตัวไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับทีนี้เราเปลี่ยนยกโคมเลยเป็น Full LED นะครับเป็นรูปนาฬิกาสาย ไม่ว่าไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยว LED ทั้งหมดครอบไฟท้ายให้นะครับสวยงาม ส่วนกระบะท้ายนะครับก็ ถอดแบบ ออกแบบ DNA มาสวยงามอยู่แล้วนะครับก้าวก็ยังเพิ่มความดุดันให้นะครับครอบฝากระบะท้ายนะครับสีดำด้านนะครับแล้วก็มีตัวฟอนต์ FORD สีเดียวกับตัวรถนะครับสีเทาไฟเบรกดวงที่3ย้ายจากหัวเก๋งนะครับมาไว้ตรง กระบะท้ายนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับอยู่ตรงโลโก้นะครับทำมุมเฉียง45องศานะครับกล้องถอยหลังตัวนี้นะครับเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับภาพขึ้นที่หน้าจอกลางด้านหน้านะครับ ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะครับถึง4จุดเลยนะครับ ใส่เกียร์ไปแล้วนะครับใส่เกียร์ถอยหลังนะครับมีภาพให้เห็นนะครับมีเซ็นเซอร์ช่วยเตือนให้ด้วยนะครับเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราถอยหลังตอนกลางคืนในกันชนท้ายเหล็กแบรนด์ Hamer ตัวนี้เรามีไฟ LED ด้านหลังนะครับไฟตัวนี้จะเพิ่มแสงสว่างส่องไปที่พื้นนะครับดังด้านท้ายนะครับทำให้เรามองเห็นเวลาเราถอยหลังตอนกลางคืนนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ก็ยังมีห่วงโอเมก้าลากจูงให้ด้วยนะครับตัวนี้ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ขอตรงนี้นิดลืมไฟ นิดนึงไฟปิดเลย แล้วกลับมาที่ตัว roll bar ตรงนี้นิดนึงนะครับเรามีไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับแล้วก็มีไฟ LED ให้ถึง2อันนะครับตัวนี้เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มแสงสว่างให้เรานะครับตัวนี้นอกจากได้ความสวยงามมาด้วยนะครับ ตัดที่ข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยวว่าแต่บอยร้อนฮะ <laughs> ย้อนแสงบางเงี้ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับที่ก้าวได้ทำการตกแต่งคันนี้นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับและสไตล์การตกแต่งของ Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามก้าวเข้ามาได้นะครับก่อนจากกันนะครับก้าวขอเน้นย้ำอีกครั้งนึงครับการซื้อขายออนไลน์นะครับเงินทุกบาทนะครับก้าวให้โอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก้าวจะพาไปชม Ford Ranger รุ่นไหนการตกแต่งสไตล์แบบไหนรอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ